สมการมีคำตอบเดียว มีคำตอบเท่ากันทั้งสองค่า หรือเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับพี่ปองนะครับวันนี้เรานะครับจะมาพูดถึงสมการกำลังสองนะครับนะซึ่งสมการกำลังสองอยู่ในฟอร์มอะไรเร็ว ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับอ่ะหลักการแก้สมการนะอย่างที่เราเรียนกันไปใช่ไหมครับก็จะมีการแยกตัวประกอบกับใช้สูตรนะครับวันนี้พี่จะมาพูดถึงนะครับการใช้สูตรของเรานะครับนะแล้วมันก็จะมีกรณีที่น่าสนใจนะครับในการประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบนะครับสูตรของเรานี่ว่าไงนะลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดหารด้วย สอง เอ ใช่ไหมครับอ่ะเขาบอกว่ามันมีกรณีที่น่าสนใจนะครับนะถ้าคำตอบใต้ root ของเราเป็นศูนย์นะครับก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นศูนย์นะจะเกิดบนเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะมี keyword เนี่ยอยู่สามคำนะครับสมการมีคำตอบเดียวมีคำตอบเท่ากันทั้งสองค่าหรือเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับดังนั้นพี่จะเอา concept ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับวันนี้ใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนะอ่ะเขาบอกว่าจงหาค่า c นะครับที่ทำให้สมการนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับอ่านี่ดูเทคนิคนะครับอ่าหลักการที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์แสดงว่าอะไรครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเป็นอะไรครับศูนย์ถูกไหมเอ่ย b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์นะครับอ่าบอกพี่หน้าตาสมการตรงนี้ a b c ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างครับอ่าเดี๋ยวพี่จะอ่านค่า a ให้ดูนะครับ a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนะครับตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสี่นะครับอ่ะต่อมา b ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังหนึ่งถูกไหมครับตอบเท่าไหร่ครับสองรูทสามนะครับอ้าวต่อไป c นะครับก็คือเป็นค่าคงที่หรือว่าตัวเลขสุดท้ายนะครับก็คือ c อ่ะพี่เอา a b c ที่เราอ่านได้นะครับไปแทน concept ของการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะเจอ b แทนด้วยอะไรครับสองรูทสามนะครับจับทั้งหมดยกกำลังสองลบสี่เจอ a แทนด้วยหนึ่งส่วนสี่เจอ c พี่แทนด้วยสี่ สองรูทสามทั้งหมดยกกำลังสองนะครับสองกำลังสองตัวแรกพี่ได้สี่นะครับจากนั้นรูทสามยกกำลังสองรูทกระเด็นตอบเท่าไหร่ครับสามตรงนี้นะครับสี่กับสี่นะครับหารกันก็ได้หนึ่งแปลว่าหนึ่งคูณสี่พี่ตอบเท่าไหร่ครับสี่นะครับแล้วก็เท่ากับศูนย์นะครับอ่ะตรงนี้สี่คูณสามพี่ได้เป็นเท่าไหร่ครับสิบสองนะครับแล้วก็ c ที่เป็นลบพี่ย้ายมาเป็นบวกนะครับจะได้ว่า c ก็คือมีค่าเป็นสิบสองนั่นเองนะครับก็เลยตอบข้ออะไรครับข้อสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับที่เราใช้สูตรกำลังสองประยุกต์ใช้กับการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับนะใช้การจัดรูปกำลังสองโดยใช้สูตรใช่ไหมครับพหุนามนะครับนะก็มีทางเลือกหนึ่งนะครับพี่คิดว่ามันแทนนะครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์เนี่ยมันจะคิดได้เร็วกว่านะครับอ่ะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอือฮึ